ที่ค่ายวชิรปราการกรมทหารราบที่ 14 อำเภอเมืองตากจังหวัดตากพลเอกดมศักดิ์คำสายแสงรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมการฝึกกลุ่มการฝึกด้านกิจการพลเรือนการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี 2567 ค่ะโดยแบ่งการฝึกออกเป็นการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะ Table Top Exercise หรือ TTX และการฝึกบนภูมิประเทศจำลอง Rehearsal of Concept Drill หรือ Rock Drill โดยมีเนื้อหาการฝึกที่สำคัญอาทิการอพยพประชาชนจากพื้นที่การสู้รบการลดการกีดขวางการยุทธและการส่งกำลังบำรุงการป้องกันฝ่ายพลเรือนการใช้ทรัพยากรพลเรือนสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารและการปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์เป็นต้นค่ะทั้งนี้นะคะผลจากการฝึกจะทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานพลเรือนตำรวจทหารอย่างประสานสอดคล้องกันทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและมูลนิธิเพื่อให้เกิดความเข้าใจในกระบวนการบทบาทหน้าที่และแผนในการช่วยเหลือประชาชนโดยสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนอกจากนี้ผู้เข้ารับการฝึกยังสามารถนำข้อจำกัดและข้อขัดข้องของแผนการดำเนินงานของหน่วยไปปรับปรุงพัฒนาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันและสามารถนำไปใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตเพื่อให้การอพยพประชาชนสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเกิดความประสานสอดคล้องและครอบคลุมในทุกมิติค่ะ